กล้ามเนื้อมัดเล็ก เล่นให้ลิ้นริมฝีปากมือแข็งแรงริมฝีปากและลิ้นเป่าลูกโป่งฟองสบู่ร้องเพลง Happy Birthday เป่าลมเป่าเทียนนะคะลิ้นใช้ขนมแตะให้ลิ้นขยับตามจุดเล่นปีศาจแลบลิ้นยาวนะคะ มือเล่นให้มือแข็งแรงก็หยิบจับทั้งมือกดกดนวดนวดทุบทุบใช้นิ้วมือนะคะหยิบจับของเล่นชิ้นเล็กได้คล่องแคล่วเล่นดินเล่นทรายปอกผลไม้ทานอาหารเองต่อบล็อกหยอดเหรียญร้อยเชือกเปิดหนังสือเน้นความสนุกสนานเล่นได้ต่อเนื่อง เปิดหนังสือเนี่ยก็กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะกล้ามเนื้อมือถ้าเด็กๆที่เขาเปิดหนังสือไม่เก่งเขาจะทำไงคะ ตบตบตบใช่ไหมคะ ขว้างไปขว้างมาถ้าเขาเปิดเก่งแล้วเขาจะใช้ปลายนิ้วเนี่ยจับ จับค่อยๆจับนะคะค่อยๆจับทีละหน้านะคะตามหาหน้าที่เขาต้องการนะคะอันนี้คือใช้ปลายนิ้วนะคะหนังสือเนี่ยก็คือการฝึกกล้ามเนื้อมือไปในตัวด้วยนะคะแล้วคราวนี้การฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อบริเวณปากและลิ้นเนี่ยต้องทำสม่ำเสมอเพราะว่าค่อนข้างใช้เวลาอาจจะใช้แปรงสีฟันนะคะแปรงสีฟันไฟฟ้า ร่วมด้วย ใช้ขนมร่วมด้วยนะคะเพราะว่าบางครั้งเราจะเอานิ้วเข้าไปกดหรือกระตุ้นภายในก็ไม่ได้เนาะ มีกระตุ้นภายนอกนี่ยังพอได้บ้างนะคะแปรงไฟฟ้าเราก็ใช้ตอนช่วงที่แปรงฟันให้น้องนะคะ ช่วงที่แปรงฟันให้น้อง แล้วคราวนี้ ก็อาจจะ ก็เสริมด้วยการจี้ลงมากลางลิ้น 1 2 3 4 5 แล้วก็เอาออกนะคะเดี๋ยวเอาใหม่นะแม่จะเอาเจ้าหนอนออกจากปากของลูกมันบุกเข้ามาในปากของลูกได้ยังไงกันเนี่ยนะคะเราก็เติมจินตนาการเติมนิทานเติมเรื่องราวเข้าไปนะคะส่วนที่เด็กๆที่ยังไม่ยอมเลยเรื่องปากเรื่องอะไรเนี่ยควรก็ต้องล็อกตัวเพื่อแปรงฟันใช่ไหมคะเอาผ้าห่มมาห่มปุ๊บลึบรับล็อกไว้เลยนะคะแล้วก็แปรงฟันไปด้วยแล้วก็นวดกระตุ้นบริเวณปากและลิ้นให้นะคะด้านข้าง สักเอาไปถูถูนะคะเอาสันด้านสันของเขานะคะถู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 สัก 4-5 ครั้งนะคะ แล้วก็ตรงกลางก็เหมือนกันนะคะส่วนตรงฟันก็ใช้ด้านของแปรงได้เลยนะคะเพราะว่าเราจะงดการ หลีกเลี่ยงเนาะหลีกเลี่ยงการระคายเคืองอะไรต่างๆนั่นเองนะคะ